6 ภพพรโรงเรียนวัดบ้านฉาง ที่ท่านได้เกียรติมาเยี่ยมชมการแข่งขันว่ายน้ำในครั้งนี้นะครับและขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณที่สามวริศรา มองการกีฬาแห่งชาติชลบุรีลูกที่ 4 สิริยาวัฒบุรีลูกที่ 6 นัชชาพร นัชชาภานะครับราชนาวีสัตหีบประภัสสรวิทยาและลูกที่ 8 ฐานดรประภัสสรวิทยา 2นะครับนักกีฬาที่ทราบผลการแข่งขันรายการที่ 101นะครับให้รายงานตัวรับมอบเหรียญรางวัล
ดร.ไพโรจน์ สว่างไพรประธานจัดการการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำไทยออยล์ชิงชนะเลิศประจำปี 2563 ไทยออยล์สวิมมิ่ง
ฮัลโหลฮัลโหล กราบเรียนพลเอกเจริญ นพสุวรรณ ที่ปรึกษาสมาคณะ ว่ายน้ำไทยออยล์ชิงชนะเลิศ ในปี 2563 นี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ
ชมรมว่ายน้ำมหาวิทยาลัยบูรพาทำเวลา2นาที 29.66 วินาที จังหวัดฉะเชิงเทราทำเวลา2นาที 05.78 วินาที เหรียญทองแดงนะครับสุภานันท์แท่นอินชมรมว่ายน้ำมหาวิทยาลัยบูรพา สโมสรราชนาวีพัทยาทำเวลา2นาที 33.26 วินาทีพัทยาทำเวลา2นาที 26.02 วินาทีอันนี้เป็นรุ่น 15 ถึง 17 ปี พิธีมอบเหรียญรางวัลรายการที่ 102 ฟรีสไตล์200 เมตร ทำเวลา2นาที 25.50 วินาทีทำเวลา2นาที 19.82 วินาที รายการต่อไปนะครับ 102 ฟรีสไตล์200 เมตรรุ่น 11
Set your mark.
อบจระยองและรุ่นที่ 7 วุฒิชัยอบจระยอง